สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้เราก็จะศึกษาในเรื่องของขนาดไอออนค่ะหรือ บางทีก็จะเรียกว่ารัศมีไอออนนะคะ ขนาดไอออนหรือรัศมีไอออนนี้นะคะก็จะเป็นศึกษาเป็นการศึกษาในเรื่องของ เอ่อของธาตุที่สูญเสียอิเล็กตรอนหรือธาตุที่รับอิเล็กตรอนนะคะโดยที่เราต้องมีความเข้าใจกันก่อนว่าธาตุโลหะนะคะเขาจะมีการเสียอิเล็กตรอนออกไปนะคะกลายเป็นไอออนบวกส่วนธาตุอะโลหะเขาจะรับอิเล็กตรอนแล้วกลายเป็นไอออนลบค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของโซเดียม ออตอนที่เป็นโซเดียมอะตอมอะค่ะเขาจะมีสามระดับชั้นพลังงานแต่ขณะที่เป็นโซเดียมไอออนเขาจะเหลือเพียงสองชั้นระดับพลังงานดังนั้นมันย่อมส่งผลแน่นอนนะคะเราจะพบว่าขนาดไอออนของเขาเนี่ยมีขนาดเล็กลงกว่าตอนเป็นอะตอมแน่นอนนะคะเพราะว่าเขามีการสูญเสียอิเล็กตรอนออกไปและทำให้สูญเสียระดับพลังงานด้วยนะคะก็เลยเป็นที่รู้กันว่าอะตอมจะมีขนาดใหญ่กว่าไอออนบวกค่ะ สำหรับกรณีของตัว อะโลหะนะคะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเป็นไอออนก็คือเขาจะรับอิเล็กตรอนค่ะดังนั้นเนี่ยจะส่งผลให้จำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยมากขึ้นนะคะอย่างฟลูออรีนอย่างเงี้ยจัดเรียงเป็นสองเจ็ดเมื่ออิเล็กตรอนมากขึ้นก็จะกลายเป็นสองแปดนะคะส่วนออกซิเจนปกติจัดเรียงสองหกเวลาเป็นไอออนก็จะเป็นสองแปดจำนวนชั้นระดับพลังงานเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนนะคะแต่ว่าเขาจะมีอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาว่าเวลาที่เขารับอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นเนี่ย คนที่ดึงอิเล็กตรอนอยู่ก็คือโปรตอนโปรตอนมีเท่าเดิมค่ะแต่อิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นดังนั้นนะคะขนาดอะตอมของเราจะใหญ่ขึ้นเหตุผลเพราะว่าแรงเฉลี่ยที่โปรตอนไปดึงอิเล็กตรอนเนี่ยดูน้อยลงเลยทำให้ขนาดโตขึ้นนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นข้อสรุปที่ว่าเวลาธาตุของเราเนี่ยกลายเป็นไอออนลบนะคะจากอะตอมกลายเป็นขนาดอะตอมของเราขนาดไอออนของเราจะใหญ่ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวโน้มรัศมีไอออนตามหมู่กันนะคะ อย่างตัวอย่างนี้เป็นหมู่ หนึ่ง เอ เขาจะมีการจัดเรียงทุกตัวเนี่ยลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ เวลาที่เขากลายเป็นไอออนนะคะเขาก็จะยอมเสียหนึ่งอิเล็กตรอนออกไปดังนั้นหมู่ หนึ่ง เอ เนี่ยจะเป็นไอออนบวกหนึ่งกันหมด ถ้าเราจะมาพิจารณาในเรื่องของจำนวนอิเล็กตรอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากเดิม สอง หนึ่ง ก็จะเสียออกไปเหลือสอง โซเดียมก็จะหายหนึ่งออกไปนะคะ ก็คือทุกตัวเขาจะยอมเสียหนึ่งอิเล็กตรอนเนี่ยออกไป เมื่อพิจารณาตามหมู่นะคะ เราจะพบว่าลิเธียมมีหนึ่งระดับพลังงาน โซเดียมบวกมีสองระดับพลังงาน K บวกมีสามระดับพลังงาน รูบิเดียมมีสี่ระดับพลังงาน ซีเซียมบวกมีห้าระดับพลังงาน แฟรนเซียมบวกมีหกระดับพลังงาน ถ้าดูยังไงก็ตามเราก็จะพบว่าด้านล่างก็ย่อมต้องมีขนาดต่อขนาดไอออน หรือรัศมีไอออนที่ใหญ่กว่าอยู่ดีนะคะ เพราะว่ามีจำนวนชั้นระดับพลังงานสูงกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อให้เราสังเกตนะคะว่าเวลาที่เขาเป็นขนาดอะตอมกับขนาดไอออนเนี่ยขนาดเขาจะไม่เท่ากัน ตอนเป็นขนาดอะตอมอะค่ะเขาจะมีขนาดโตใหญ่นะคะหนึ่งห้าสองแต่พอเป็นไอออนปุ๊บเขาจะมีขนาดเล็กลงนะคะเป็นแค่ห้าสิบเก้าอ่ะ พี เอ็ม นะคะ พิโคเมตรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไอออนจะมีขนาดเล็กกว่าเดิมนะคะแต่ว่าในหมู่เดียวกันเนี่ยด้านล่างก็จะมีขนาดไอออนที่ใหญ่กว่านะคะด้านล่างจะมีรัศมีไอออนที่ใหญ่กว่านะแนวโน้มตามรัศมีไอออนตามหมู่ก็คือด้านล่างจะมีขนาดไอออนใหญ่กว่าค่ะทีนี้ถ้าเป็นธาตุอโลหะล่ะเขาจะไม่ได้เสียอิเล็กตรอนนะคะเขาจะรับอิเล็กตรอนเขากลายเป็นไอออนลบค่ะกลายเป็นว่านะคะเขาก็จะมีอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะขนาดอะตอมของเขาอยู่ที่หนึ่งสามสามเวลาเป็นไอออนลบขนาดของเขาโตขึ้นค่ะทีนี้ถ้าเปรียบเทียบกันในหมู่เดียวกันน่ะจำนวนระดับพลังงานก็จะมีผลค่ะด้านล่างก็จะมีขนาดโตกว่าด้านบนนะคะรัศมีไอออนก็จะเป็นจะพบได้ว่าด้านล่างนะคะก็จะมีขนาดโตกว่าด้านบนค่ะแนวโน้มก็เพิ่มจากบนลงล่างอยู่ดีค่ะดังนั้นก็เลยสรุปได้ว่าแนวโน้มของโลหะกับอโลหะไม่แตกต่างกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นการสรุปรัศมีไอออนนะคะตามคาบนะคะเดี๋ยวเราจะมาสนใจการจัดเรียงอิเล็กตรอนของไอออนกันก่อนละกันนะคะว่าเวลาที่โซเดียมจนถึงคลอรีนเนี่ยเวลาเขาเป็นไอออนเนี่ยเขาไปเป็นอย่างไรนะคะโซเดียมก็จะกลายเป็นโซเดียมไอออนบวกหนึ่งนะคะแมกนีเซียมเป็น เอ็ม จี สองบวก เอ แอล เป็น เอ แอล สามบวกค่ะก็คือเราอ่ะจะต้องรู้ก่อนว่าหมู่ หนึ่ง เอ เป็นบวกหนึ่งนะคะหมู่ สอง เอ เป็นบวกสองแล้วก็หมู่ สาม เอ เป็นบวกสามนะคะเพื่อเราอ่ะจะได้เข้าใจนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สำหรับหมู่สี่ก็คือครูข้ามไปเพราะหมู่สี่เนี่ยจะเป็นได้สองแบบบวกสี่ก็ได้หรือลบสี่ก็ได้นะคะจะจะก็ต้องพิจารณาเป็นกรณีไป อย่างหมู่ห้าจะเป็นลบสามค่ะหมู่หกลบสองค่ะแล้วก็หมู่เจ็ดลบหนึ่งนะคะซึ่งอันนี้ก็คือจำเป็นจะต้องทราบนะคะหมู่หนึ่ง A บวกหนึ่งหมู่สอง A บวกสองหมู่สาม A บวกสามหมู่สี่เป็นได้บวกลบสี่นะคะหมู่ห้าลบสามหมู่หกลบสองแล้วก็หมู่เจ็ดลบหนึ่งนี่คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องเข้าใจการเป็นบวกเป็นลบตรงนี้ขึ้นอยู่กับแนวโน้มว่าควรจะต้องทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยเป็นแปดนะคะ สำหรับการสรุปแนวโน้มรัศมีไอออนตามคาบนะคะ ก็ เราจะแบ่งออกเป็นนะคะตัวไอออนบวกกับตัวไอออนลบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสนใจที่นะคะจำนวนอิเล็กตรอนกันก่อน ว่าตอนเป็นไอออนบวกเนี่ยเขาจะเหลืออิเล็กตรอนอยู่ทั้งหมดสิบตัวนะสิบอนุภาค ตอนเป็นไอออนลบของเราอะค่ะจะมีอิเล็กตรอนทั้งหมดสิบแปดอนุภาค ซึ่งแน่นอนอิเล็กตรอนมีสิบตัวกับอิเล็กตรอนมีสิบแปดตัวเนี่ยมันจะทำให้จำนวนชั้นระดับพลังงานเนี่ยไม่เท่ากัน ดูตามแนวโน้มแล้วเราก็จะพบว่าไอออนลบอะค่ะเขาก็จะมีขนาดที่โตกว่าไอออนบวกอยู่แล้ว นะคะในคาบเดียวกันเราก็จะเป็นที่รู้กันว่าไอออนลบมีขนาดโตกว่านะคะไอออนบวกค่ะ เพราะว่าจำนวนระดับพลังงานของเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะคะไอออนบวกจะมีจำนวนระดับพลังงานสุทธิเนี่ยน้อยกว่าไอออนลบค่ะดังนั้นในคาบเดียวกันไอออนบวกโตกว่า อ่าเขาเรียกว่าไอออนลบโตกว่าไอออนบวกค่ะ เราจะมาพิจารณาตามคาบนะคะสมบัติตามคาบของไอออนบวกนะคะว่าเขามีขนาดแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูโซเดียมบวกแมกนีเซียมสองบวกนะคะแล้วก็อลูมิเนียมสามบวก เราจำเป็นจะต้องสนใจจำนวนโปรตอนด้วยนะคะว่าเขามีเท่าไหร่ อ่ะทุกตัวค่ะทั้งสามตัวเนี้ยเขาจะมีอิเล็กตรอนเท่ากันก็คือสิบอนุภาคก็คือสองแปดก็คือสิบอนุภาคนะคะแต่ว่าเขาอะมีโปรตอนไม่เท่ากันค่ะเขาบอกว่าถ้ามีโปรตอนมากแรงดึงก็จะมีค่ามากก็จะดึงให้อิเล็กตรอนเนี่ยเข้าหาตัวเองได้มากเข้าใกล้นิวเคลียสได้มากขนาดก็จะเล็กค่ะ ถ้ามีโปรตอนน้อยอย่างเช่นโซเดียมอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแรงดึงต่ออิเล็กตรอนเนี่ยน้อยอิเล็กตรอนที่อยู่ข้างนอกก็จะเข้าใกล้นิวเคลียสได้น้อยกว่าขนาดจึงโตกว่าค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อโปรตอนมากแรงดึงดูดต่อเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็มากค่ะดังนั้นนะคะอิเล็กตรอนจะเข้ามาใกล้นิวเคลียสขนาดก็เลยเล็กค่ะนักเรียน สำหรับกรณีของไอออนลบนะคะ สมบัติตามคาบของเขาเนี่ยเราจะต้องสนใจ เขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือเขาจะมีเวเลนเขาจะมีอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากัน อย่างสามตัวเนี้ยเขามีอิเล็กตรอนเท่ากันเลยคือสิบแปดอนุภาค แต่สิ่งที่เขาแตกต่างก็คือเขาแตกต่างตรงจำนวนโปรตอนค่ะ มีสิบห้าโปรตอน สิบหกโปรตอน แล้วก็สิบเจ็ดโปรตอนนะคะ ซึ่งเขามีโปรตอนไม่เท่ากัน ดังนั้นแรงดึงต่ออิเล็กตรอนจึงไม่เท่ากันค่ะ เมื่อมีโปรตอนมาก แรงดึงต่ออิเล็กตรอนจึงมากนะคะ เมื่อมีโปรตอนน้อย แรงดึงนะคะต่ออิเล็กตรอนก็จะน้อย ดังนั้นนะคะ ถ้ามีโปรตอนมาก ก็จะมีแรงดึงให้เวเลนซ์เข้าใกล้นิวเคลียส ขนาดรัศมีไอออนก็เลยเล็กค่ะ แต่ถ้ามีโปรตอนน้อยค่ะ แรงดึงที่เขาส่งไปดึงเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็น้อย ดังนั้นนะคะ เเวลาวัดขนาดรัศมีไอออนก็เลยใหญ่กว่าค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ว่าเมื่อโปรตอนมาก แรงดึงดูดต่อเวเลนซ์อิเล็กตรอนจึงมาก อิเล็กตรอนจึงเข้ามาใกล้นิวเคลียสได้มากค่ะ ดังนั้นนะคะขนาดก็จะเล็กค่ะ ดังนั้นในตามคาบอะค่ะ การมีจำนวนโปรตอนเยอะๆก็ไม่ดีนะคะ ในตามคาบถ้ามีโปรตอนเยอะ มีแนวโน้มมากเลยว่านะคะ เขาจะมีขนาดเล็กค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะคะของการเช็คขนาดค่ะ เขาบอกว่าในกรณีที่ไอออนของเราเนี่ยมีอิเล็กตรอนเท่ากันนะคะ ซึ่งมักจะเป็นธาตุในคาบในเดียวอ่าซึ่งมักจะเป็นแบบว่าไอออนที่เกิดจากธาตุในคาบเดียวกันนะคะอ่าถ้ามีอิเล็กตรอนเท่ากันเนี่ยให้เราดูที่ประจุได้เลยนะคะ ยิ่งเป็นไอออนบวกขนาดจะยิ่งเล็ก ถ้าเป็นไอออนลบนะคะยิ่งลบมากขนาดจะยิ่งใหญ่ค่ะ ดูดังนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเขามีอิเล็กตรอนเท่ากันเนี่ยเราดูที่ประจุได้เลย ถ้าเขาเป็นไอออนบวก ยิ่งไอออนบวกมากๆ ขนาดเขาจะยิ่งเล็ก ไอออนลบมากๆ ขนาดจะยิ่งโตใหญ่ค่ะ เหตุผลเพราะว่าการเป็นไอออนบวกมากๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามีโปรตอนเยอะนะคะ โปรตอนเยอะแรงดึงต่อเวเลนซ์อิเล็กตรอนก็เลยมากค่ะ ขนาดก็เลยเล็ก ส่วนในกรณีของไอออนลบค่ะ ยิ่งเป็นลบเยอะนะคะ ก็แสดงว่ามีโปรตอนน้อยค่ะ ขนาดก็เลยโตใหญ่ค่ะ ดังนั้นในบรรดาตัวอย่างนะคะ ทั้งหมด หก ตัวนี้เราจะพบว่านะคะ อันที่มีขนาดที่ใหญ่สุดจะเป็น เอ็น สาม ลบ และขนาดที่เล็กที่สุดก็จะเป็น เอ แอล สาม บวกค่ะนะคะ เอ แอล สาม บวก เล็กกว่า เอ็ม จี สอง บวก เอ็ม จี สอง บวก เล็กกว่า เอ็น เอ บวกค่ะ อันนี้ก็คือมาจากอิทธิพลของประจุบวกทั้งสิ้นนะคะอ่าแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวไอออนลบนะคะ ก็จะเป็น F ลบ แล้วก็ค่อยเป็น โอ สอง ลบ แล้วก็โตสุดก็คือจะเป็น เอ็น สาม ลบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับที่เราสามารถพิจารณาได้เลยนะคะว่าถ้ากรณีที่เขามีอิเล็กตรอนเท่ากันเนี่ยให้ดูที่ประจุได้เลย ถ้ายิ่งเป็นไอออนบวกมากๆก็จะยิ่งขนาดเล็กค่ะ เป็นไอออนลบมากๆขนาดก็จะยิ่งโตใหญ่ค่ะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่ไอออนของเราเนี่ยมีอิเล็กตรอนไม่เท่ากันล่ะ นะคะ เช่น โอ สองลบกับ ซี แอล ลบค่ะ ดังนั้นง่ายๆเลยค่ะ ดูจำนวนอิเล็กตรอนแล้วเราทราบเลยว่า ซี แอล ลบจัดเรียงเป็น สองแปดแปด ขนาดก็จะโตกว่านะคะ โอ สองลบอยู่ดีค่ะ ถ้าไอออนนั้นมีอิเล็กตรอนมากกว่า ขนาดก็จะใหญ่กว่าอยู่ดีค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นการสรุปแนวโน้มนะคะ ก็ถ้าเป็นในหมู่เดียวกันเนี่ยด้านล่างจะโตกว่า ถ้าเป็นในคาบเดียวกันเนี่ยก็จะต้องเข้าใจนิดนะคะ ไอออนลบจะโตกว่าไอออนบวกค่ะ